แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ โอ้โห วันนี้ก็มาเจอกับแรงอันดับ 2,243 นั่นเองของเราก็มาในแผน 4141 นะครับ เพราะว่าตรงบาเรล่านะครับจะเป็น CMF นะครับ ไม่ใช่ AMF นะครับ ลองเอา Box to Box มายืนบ้างนะครับ วันนี้เจอทีมตึงนะครับ อันดับ 2,000 แรงเราก็ล่วงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่เหลือสิ้นดีแล้วนะครับ แรงเรา <laughs> มันอยู่เป็นบางทีก็เล่นดีนะครับ บางทีก็ไม่ดี อย่างบางทีผมเล่นแล้วก็อัดคลิปไว้แล้วก็มาลงอ่ะ ผมก็จะไม่ได้แตะอีกเลยอ่ะ ก็เหมือนกับว่าปล่อยว่างยาวๆเลย ผมจะมาลงแบบทีเดียวประมาณ 7-8 คลิปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าไปทำอย่างอื่น คือปล่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ชินมือเลยทุกคน แรงร่วงยาวๆยับๆ ก็เดี๋ยวมา เจอกันเลยครับ 4-2-1-3 นะครับของคู่แข่ง เป็นแผนใหม่นะครับ แผนใหม่ที่มันอยู่ในทีม J League รหัส4รหัสแผนน่าจะ 4-2-2 นะ ใกล้เคียงกับแผนที่เกมจัดมาให้นะ แต่ว่า มันตำแหน่งการยืนอ่ะมันดีกว่านิดนึง มันลงมาต่ำกว่านิดนึง แต่เวลาเล่นแล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะทุกคนผมลองแล้ว มันเหมือนกับแผนที่เกมจัดมาให้นะ
Para jugar al fútbol.
ก็ไม่ค่อย work
Lógicamente,
เอาตรงๆเลย
eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio.
แผน ที่มาใหม่นะครับ ของเขามา ในโค้ด
Está casi colmado para venir, sentir y disfrutar
ซิเมโอเน่นะครับเป็น สวนกลับเร็วนะ
este apasionante encuentro.
เอ้ยเป็น long ball counter นะครับ ของเราก็โทมัสทูเคิลเหมือนเดิมนะครับ
Un gran escenario para los jugadores que nos deleitarán hoy con su fútbol.
โอเค มาตั้งใจเล่น หน่อยนะ ครับเพราะเจอทีมตึงด้วย มาที่รูดิเกอร์ครับ คืนมาที่ติโบกุ
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
ตัว กุตัวเนี่ยเหนียวนะทุกคน ออกบอลก็ บางทีก็แม่น บางทีก็ไม่ แม่นนะ
Pelota afuera, lateral.
ยังหานักเตะที่ออกบอลดีๆ แล้วหนึบๆ ยังไม่ดีเลย ยังไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเห็น คนที่ใช้คาซิยาสเนี่ยแม่งโคตรหนึบ แล้วก็ออกบอลด้วยเท้า
A ver, Diego querido, para vos, ¿quién va a ser el jugador que marque hoy la diferencia?
โคตรดีเลย เป็นประตูที่เหมาะแก่การมีอยู่ในทีมนะทุกคน
Matthijs de Ligt.
อีเก้คาซิ ยาสนะครับ
Creo que nunca he visto a un defensor tener un ascenso
จังหวะนี้ โรดี้ครับได้บอล
tan meteórico como el suyo.
มาที่บาเรล่า
Es un futbolista fenomenal que parece estar muy por encima de su edad.
ลงมา ลึกจัดเลยทุกคน box to box นะบาเรล่า
Tiene la compostura y la confianza de un jugador veterano.
ตรงนี้ครับซาน โตสแทงลูกนี้ไม่ผ่าน
¿Qué me estás diciendo, Diego?
โอ้โห
¿Vamos para el 0-0? ¿Será malo el partido?
โรโนซานโตสนะครับได้ ทุ่ม
Quiero creer que no, ¿eh?
ซานโตสมาที่โทนี่โครสยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้มาถึงฮิกุชิครับฮิกุชิ คอนมาเลยครับลูกนี้โรนัลโดโอ้โหเกือบไป
Mete un centro.
ทำไมที่ลีเจมส์ครับลีเจมส์ติดเครื่องครับรอจังหวะแล้ววนหนึ่งทีครับพาวนแล้ว
No se la pueden sacar.
one two มาแล้วครับลีเจมส์
¿Cómo se entienden estos muchachos?
ลอง โยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดเรียบร้อยครับ1-0โอ้โห
¡Golazo!
มาว่ะ
¡Magnífica definición!
ที่ผมแรงตกเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคนมันเป็นเพราะว่า
Definió sencillo, pero con mucha exactitud y eficacia.
Hay un gran mérito en el centro, en la forma en que envió la pelota al área.
ทุกวันนี้ เวลาแบบเล่นเปิดโหม่งเกมมิ่งอ่ะมันโหม่งไม่ค่อย เข้าแล้วนะทุกคน
Una pegada sensacional.
ผมสังเกตตัวเองดูนะครับว่าคือปกติเนี่ยเปิดโหม่งเนี่ยมีโอกาสเข้าสูงมากแต่เดี๋ยว นี้
Este gol los alivia.
ไม่เข้าใจว่าทำไม มันเปิดโหม่งไม่ค่อยเข้าละ ผู้รักษาประตูเซฟได้ตลอดเลยนะทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าเปิดโหม่งเกมมิ่งอ่ะใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว <laughs> เปิดโหม่งไม่ค่อยเข้าทุกคน มาฮิบุชิครับ 1 2 ดีเจมยกขึ้นมาแล้วโอ้โหบอลตกนะครับ แต่บอลเป็นใจฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วลูกนี้เปดี้แทงลูกนี้ลูมินิเก้มาแล้วครับลุงลูมินิเก้ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสา โอ้โห เกือบไป เขาแทงแบบ
La gente igual le reconoce el esfuerzo y hace bien.
จากปีกมา หน้า เลยนะ ทุกคนตัวที่แทงบอลดีนะถ้าใครเล่น Quick Counter หรือว่า Long Ball Counter นะผมแนะนำตัวหนึ่งนะเอาไปยืนปีกซ้ายเนี่ยคือใครรู้ไหมเปดี้นะทุกคนเปดี้นี่แหละ ตัวนี้แหละไอตัวที่มันมีให้แลกเนี่ยทุกคนน่าจะมีอยู่แหละน่าจะแลกไว้เพราะว่าค่าพลังมันสูงนะตัวเปดี้เนี่ย ดูจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่ได้ครับ
Despeja el peligro.
เล่นเลยนะครับผมแนะนำว่าเอามาเหอะเปดี้อ่ะเอามาจับเนี่ยตัวเนี้ยแทงดีมาก
Están imprecisos hoy.
แทงแบบตัดหลังอ่ะเพราะว่า ตั้งแต่ที่ผมเล่นเนี่ยเอาไวเนี่ยแล้วมันเขาเรียกว่าไงมันหม่งแล้วมันไม่ค่อยเข้าอ่ะผมก็เลย <laughs> ไปจัดทีมเล่นแบบพวก Quick Counter นะ Long Ball Counter อะไรแบบเนี้ย แต่ปรากฏว่าเปดี้นะทุกคนแทงบอลโคตรดี
Contragolpe.
จังหวะนี้ครับลูมิเก้แทงมาลูกนี้ยังติดครับรีเจม ตีโบกุตัวมาที่มาทาเดลิก
Una tibieza imperdonable.
เดลิกมาที่คันเซโล ครับ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
คันเซโลรอ จังหวะ มาที่โรดี้
Hizo
ถ้าเรานำก่อนเนี่ ย
todo lo contrario.
ยังไงมันก็เล่นง่ายทุกคนถ้าเราไม่ไปพลาดนะไม่ไปพลาดสะเนี่ยถ้าไม่พลาดจ่ายบอลเสียแบบเนี้ย คู่แข่งอ่ะเขาจะวิ่งเข้ามาบีบเราแล้วก็จะมีช่องว่างนะถ้าเรานำก่อนนะเน้นย้ำแต่ถ้าเราเกมตามเราก็จะเสียเปรียบนะครับคู่แข่งก็เล่นง่ายเลยกลับกันเลยนะครับ แล้วลูกนี้ก็โรนัลโดนะครับ ประตูที่2นะครับ แบบมันแล้วแต่นัดอะทุกคนแบบเดี๋ยวนี้คือถ้าคอร์สแล้วแบบโหม่งเข้าอย่างเงี้ย บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าผมเดาใจโคนามิไม่ถูกนะ <laughs> บางทีก็แอบน้อยใจนะแบบโอ้โหสไตล์เอาไวแบบเปิดโหม่งเกมมิ่งโดน
Mejor centro
nerf
imposible.
น่าจะโดน nerf นะ
Rápido, sorpresivo, preciso.
มาครับคันเซโลมาที่รูดิ เกอร์
Le llegó justo a la cabeza.
รูดิเกอร์มาที่รีเจมเห็นไหมพอเวลาเรานำอ่ะ เราจะเล่นง่ายเลยแม้ว่าคู่แข่งจะ rank สูงก็ตามอ่ะ ไม่ว่าใครก็ช่างทุกคนเวลาโดน <laughs> นำอ่ะ สัญชาตญาณนักสู้มันออกอยู่แล้วแบบ
Irse al descanso con una diferencia como esa.
ต้องรีบบีบเอา บอลคืนมาให้ไว ที่สุดนะทุกคน
El equipo mostró aplomo
ประมาณนั้นมันก็จะเกิด
y personalidad para manejar los hilos de la primera mitad.
ช่องว่างพื้นที่ให้ เรา แทงทะลุช่องหรือว่า
Veremos si el segundo tiempo se presenta de la Misma manera.
จ่ายบอลไป ได้นะ ของเขาเป็น 4-2-1-3 นะครับ
El marcador es 2-0 y a pesar del dominio todo puede cambiar en la segunda parte.
เป็นแผน แบบใหม่นะที่ผมอธิบายไป ต้นคลิปนะครับ DMF เป็น ตัวนารี่ยืนคู่ซาคาเรียนะครับ นี่ โหดใช้ได้เลย ของเราก็เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ เปลี่ยนสำรองครับฮาแลนด์แล้วก็ อีวานปิลิซิตนั่นเองนะครับต้องลงนะ สองคนนี้ยังไงก็ต้องลง แล้ว เขาไม่กดนะ <laughs> รอครับประมาณ5วินะทุกคน <laughs> โอเค มาลุยกันต่อนะครับ ครึ่งหลังโรนัลโดเรา เหมาไปแล้ว2ตุงนะครับ เอาอ๋อเขาใช้
Señoras,
โมเดลทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะ ถึงว่าทำไม สีชุดมันคล้ายๆกับเรา
Reciben zona peligrosa.
โอเค จังหวะนี้ครับ อูดมันเดเบเล่ได้ยกไหม ยกขึ้นมา เอ้า ปาเลียนและเดอะบอยซัด โอ้โห จังหวะนี้ ยกขึ้นมา ฮาแลนด์เรียบร้อย 2-1 ไล่ขึ้นมาแล้ว
Enorme definición.
ฮาแลนด์นี้ super sub ของแท้เลยทุกคน โหด โคตรโหด โคตรโกง ถ้าเล่นเปิดโหม่งนะ แต่ถ้าเล่น
Impactante final nos queda, amigos del fútbol.
เขาเรียกว่าไง long ball counter หรือ quick counter เนี่ยก็
Qué facilidad tiene para este cabezazo.
ต้องดูกันไป ยาวๆนะ ครับ
Qué bien llega esa pelota y qué bien pone la cabeza para desviar la trayectoria.
มาครับปีลิสิก ยกขึ้นมาลูกนี้ ไม่ถึง นะ โอ้โห ลูกนี้ครับ เป็นเกมสวนกลับ
Claramente el técnico dio en la tecla con la variante.
นะครับของ คู่แข่งนะครับ เอ้ยเอ้ยโดนแทงเนี่ย โอ้ โหเกือบ
Qué manera de entrar en el partido, inmejorable.
ไป เกือบ ถ้าเสมอนะ ตึงแน่นอนผมบอกเลย
Ahora la diferencia es solamente de un gol.
จ่ายมาลูกนี้คันเซโลครับ วนก่อน
Despertaron en el segundo tiempo y con solamente un gol
คันเซ โลมาที่โทนี่ โครส โทนี่ โครสลองยก
pueden poner nerviosos a los rivales.
ขึ้นมาครับลูกนี้ถึงหรือเปล่า ฮิกุชิ
Decide abrirla por la derecha.
ฮิกุชิ พักอกได้แล้ว โยกขึ้นมาลูกนี้ฮาแลนด์โอ้โห ไม่ได้ประตูเฉย
No, muy flojo el pase. Se lanzan con todo en la contra.
อะไรกัน ครับเนี่ย มาครับจังหวะนี้ ลูดิเกอร์ ยึก ยักยึกยักนะกับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ตัว ด้านบนเมื่อสัก ครู่นะครับ
hay que hacer en un contragolpe.
ลูดิเกอร์เป็นกองหลังที่ดีเลยทุกคนที่โหดเลยนะครับร่างดราก้อนบอลเนี่ย
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol.
โหดเลยแหละ ลูดิเกอร์มาที่ดิเจม จังหวะเดียวกับบาเรล่ามาที่โทนี่โค้ดได้บอลแล้วแทงออกมาลูกนี้
James.
อีวานเพลิซิตนะครับกระชากหนีอา
Perisic.
โนได้หรือเปล่า
No puede hacer pie.
ไม่ได้นะครับเพลิซิตยึก ยักอยู่
Balón largo hacia adelante. Ojo que la defensa está mal parada.
ลูกนี้ครับ อันเซโลโอ้โหแทงตัดหลังอีก
Saca el pelotazo para los delanteros.
แล้วเสียเหลี่ยมแล้วครับลูกนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่โอ้โห เป็นไงลูดิ เกอร์โหดอยู่นะ
Tienen que seguir atacando de esa forma.
เขาแทงแม่นอยู่นะ
Hay que arriesgar un poco más. Es el momento.
แทงตัดหลังแม่นอยู่ทุกคน
Ahora se va a poner más interesante.
แต่เราก็วางบอลมาลูกนี้ดูครับว่าจะแม่นหรือเปล่าฮิกุชิ โอ้โหเสียดายนะครับ
Ahora saque de banda.
เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยมันเสียดายโอกาสนะในการทำอะ นักเตะมันวางบอลไม่ค่อยแม่นนะมันแล้วแต่จังหวะนะครับทุกคน ตึงเริ่มตึง ค่าพลังนักเตะเริ่มเหนื่อยแล้วเกมเริ่มตึง 4141 นะครับ โอ้โห ไม่มี AMF นะของเรา นี่ของเขามีเปดี้นะ แนะนำนะครับ ลองหยิบมาใช้กันได้นะครับ เปดี้โหดมาก รับรองให้การันตีให้เลยครับ เพราะว่าตอนผมฝึกเล่น Quick Counter กับ Long Ball Counter ผมก็ใช้อยู่ โหดชิบหาย โหดมากๆ ไม่ได้อวยนะทุกคน ตอนผมเล่นเอาไวเคยเห็นผมจับเปดี้มาเล่นไหม มันก็ไม่เคยจับนะ โอเค มาครับ มาต่อ เป็นบอลทุ่มของคู่แข่งนะครับ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงติดเคียซ่านะครับ เคียซ่าลงมาใหม่ ครับ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
มาที่โรดี้ โรดี้ลองยกแต่หาแลนสไลด์ดักไว้นะครับ รูดิเกอร์ ชะลอเลยนะครับ รอตัวนะครับ ไม่มีก็ไม่จ่าย เดลิก ออกมาที่เจ้าแคนเซโล มาที่เปริซิต 1-2 กับสโคนะครับ เห็นแล้วยกขึ้นมาเลยครับ ลูกนี้
La filtra hacia afuera.
วิ่งตัดหน้าหน่อยแล้วลองยกขึ้นมา โอ้โห
El centro que sale desviado por el defensor.
บาเลล่า
Es saque desde la esquina, es córner.
เกือบได้นะทุกคน โอ้โห นำอยู่แค่ลูกเดียวนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วเป็นอีวานเพริซิตนะครับ มาเปิดลูกเตะมุมนะครับ เล่นสั้น อีวานเพริซิตจ่ายมาที่สโค เบิร์นคืนที่เพริซิตลองยกขึ้นมาลูกนี้ฮะแล่นไม่ถึงนะครับ โอ้โห แล้วเป็นเกม สวนกลับครับ
Mostrando mucho coraje en buscar otro gol para ampliar la ventaja.
รีเจมวิ่ง ประกบเลยครับ
Pero en estas instancias del encuentro
<laughs> เขาคิดช้าไปนะครับเพราะว่าผมก็เคย
deberían enfocarse más
เป็น
en mantener la posesión.
เลี้ยงบอลอยู่แบบอยู่ๆโดนบอทเข้ามาแย่งอ่ะ <laughs> เพราะว่าเราคิดช้าเป็นนิดเดียวนะครับประมาณนั้นเลย
Chiesa.
แล้วไปแล้วลูกนี้
Chiesa corre a toda velocidad por la derecha.
ไม่ได้นะครับ เคียซ่านะ ลงมาใหม่พยายามจะมุดไปนะ
Allí está atento,
เฮ้ยโอ้โหอาจารย์
interceptando ese lateral.
แล้วโดนสวน ลูกนี้โดนตัด หลังหรือเปล่า
Qué siestita se durmieron los defensores.
นี่ไม่ได้นะ ไม่มี โอกาสให้แทงตัดหลังนะครับ
Se salvaron de milagro, ¿eh?
แทงมาลูกนี้
Creo que todavía no salen de su asombro.
ว่ายังไงล่ะ ลูดิเกอร์เคลียร์ดิครับ จ่ายออกมา เพริซิต โอ้โห เพริซิตก็เตะจาดยาวขึ้นมาเกือบโดนเสียบนะเมื่อสักครู่ เรียบร้อย
Marca el final de esta historia.
เจออันดับ 2,000 นะครับ ก็เอาตัวรอดไปได้นะ Wanted Channel
Atacaron y atacaron. Fue una victoria trabajada,
โอ้โห ดูดิว่าจะบวก
sacrificada, sufrida, pero finalmente el festejo es todo suyo.
กี่แต้ม นะครับ แมตช์นี้
¿Qué te pareció lo que acabamos de ver, Latorre?
เราแค่โชคดีที่ว่าได้
Los laterales y los extremos hicieron un trabajo.
ขึ้นนำเขาก่อนนะ ถ้าผมได้ขึ้นนำก่อนเนี่ย ผมจะเล่นง่ายมากเลย แต่ถ้าเกิดผมโดนนำเนี่ย โอกาสจะกลับมาก็ยากเหมือนกัน ค่อนข้างยากครับทุกคน บวก 41 แต้มเลยนะ โอ้ เยอะจัด โอ้โห แรงเราร่วงหวบๆเลยนะ แล้วแต่มันแล้วแต่วันนะทุกคนนะเวลาเล่นนะ มีขึ้นมีลง โหอันดับสูงสุดเขา808เลยนะครับแล้วอันดับปัจจุบัน 1,602 นะครับโห โหดจัด ถ้าเราโดนเขานำก่อนอ่ะเรียบร้อยแทงเขาแทงตัดหลังโคตรแม่นอ่ะแทงแบบโหดจัดๆ 4132 นะครับ นี่ แผน ลูมินิเก้ยืนคู่โอชิเมนสวยๆเลยนะทุกคน ซ้ายเปดี้ขวาโดนาโดนี่ใช้ได้เลย มีโฟเดนด้วย โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ